สวัสดีครับพบกับรายการตาที่เจ็ด Rising Gamer นะครับ
ไอสัตว์นี่มันรายการกูเพื่อนใจเย็น
โอ้ยโอ้ยกูไม่ได้แทงเหนียวตีกูดิเฮ้ย
ๆเฮ้ยหลบไปดิ
อ้าวกูเจอคนกวนตีน
The fuck อะไรวะกูป่านะเนี่ย มาช่วยกูเลยมาช่วยกูเลยไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหไม่ได้เวลเลย บ้าจริงเชียว
บ้าจริง ดูดิเลือดกูก็เสียเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะตายปะนี่ตายแน่นอนเดี๋ยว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 คือตัวนี้ก็ไม่เคยเล่นด้วยสิ
มานี่ดิไปทำเหี้ยตรงนั้นเล่าโด
อ่านะครับ อ่า
ดูดเลือดไง fame
ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
เดี๋ยวนี้คือเปิดคลิปมาตั้งนานยังไม่ได้เล่นตัวเอง
เออก็มึงบอกรายการกูแล้วแบบเออนะ คือยังไม่ได้แนะแนะนำตัวเลย
โอ้ข้าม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 ไม่ต้องเปิดไม่ต้อง
เออ ไม่ไม่ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเฮียอะไรละอะเล่นเลยดีกว่า
นะ เราเองคาเชนไง
ก็นะครับ
อ้าวโอ้โหพูดบ้าแล้วว่าเร็วจัง
มัน มันเป็นเกมที่แบบว่านะครับนั่นแหละครับ เป็นเกมที่สนุกนะครับไม่งั้นไม่มาเล่นหรอก
โอ้โห เฮ้ยคีบไปตีแรงไงเปล่าวะ มีมีมียากเลย
เป็นเกมอะไรนะ พูดชื่อแบบช้าๆชัดๆ
เกมเบิล
League of Legends
ชื่อเกม
เกมผี
มันเป็นผียังไงเนี่ย ผีก็ดูมีตัวกูตัวเดียวเนี่ย
ทำไมลำโพงมันเบาลง
ลำโพงใครเบาของมึงหรือเปล่า
ลำโพงเขา
ฮะ
ลำโพงเราเอง
อยู่คนเดียวมันเหงาเปี่ยวหัวใจ
กูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมต้นตาล
เอ้าเมื่อกี้โตหน้ามาเขาเป็นอะไรอยู่เขาก็ยืนเฉยๆเมื่อกี้จะยิงโต้ตอบกูหน่อยแบบ
ตายตายแน่ๆตายแน่ๆ
โอ้ย เอ้ยหมาพิฆาตโลก
มาจริงเชียวเกือบตายแล้วกู อ้ายตายตาย
ไงจะออกมาแก๊งโดนกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลย
โอ้โหถ้างั้นกูไม่ไปแกงละ ถ้าจะโดนขนาดนั้น
ไม่วอร์วิกเมื่อกี้มันออกมาแก๊งไง
อ๋ออ๋อ
โดนไปจากเต็มหลอดเหลือ นะ
ไอ้กูกูนี่เป็นป่าโง่ตัวหนึ่งนะเนี่ย เอ้ยข้างบน กำลังไป บ้าจริง เอ๊บแน่เลสยังอยู่อ่ะ นี่ดูพลังแห่งการดูดเลือด ตี นี่เฟียเฟียแล้วดูด ดูดเสร็จปล่อยอีกา อีกาแล้วสมัย แม่งเล่นเป็นสเต็ปจริงๆเลย เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นๆ เรากำลังไป
อุ้ยมันเปิดวินวอลอ่านโอ้โห แจมโบ้เลยท่านผู้ชม
จุก จุกมาสเตอร์เลยครับท่านผู้ชม
ไม่ได้ไม่ได้เว้ยจะไม่แรง
มีไหม ไม่มีวะ
วอลวิกอยู่แถวเนี้ยแหละเมื่อกี้มันคำราม
แล้วมีคำจุฬาคำธรรมศาสตร์คำอันนี้ไหม
เออ
มีแต่คำหวานที่เธอไม่เอาอ่ะเคยฟังไหมของยูมา
เออไม่เคย
featuring ทศกัณฐ์น่ะนะ
อืม
เนี่ย ทำไมต้นตาลไม่เคยฟังอ่ะ โคตรกระจอกอ่ะ เอ้ย ถ้าฟิดเดิลมันเล่น เอ ดี ได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เอดีเวทเหรอ
อันนี้มันก็จะคิดจะเล่นแบบเอาตัวเวททุกตัวมันไปเล่นเป็น เอ ดี ได้หมดใช่ไหม
กูจะเอาทุกตัวเล่นให้เป็น เอ ดี ให้ได้ให้หมดอะ ดาเลียสกูก็เล่นมาแล้วไง
เล่นดูดเลือดอ่ะ
อันนั้นเอกันนั้นดาเลียสดาเลียส
<coughs> เล่นมาแล้ว
skill มันก็เป็น damage ของมันอยู่แล้วไงมันก็เล่น damage ของมันได้อยู่แล้วไงมันก็เล่น damage ได้อยู่แล้วไงถูก
ก็แบบอยากจะหาตัวแบบเล่นใหม่ๆบ้างไง ก็อยากรู้ว่าแบบ ถ้าเล่น เอ ดี นี่มันจะโหดไหม ก็แค่ถามอ่ะ ทำไมท
เชื่อกูเอาตัวนี้เล่นจะรุ่งแน่นอน เชื่อกูเล่นบาท เอ ดี อ่ะ
ำบาท เอ ดี นี่โคตรจะแรง มังกรนี่มันรับผลเฟียป่ะวะ
ไปรับ
อืม
มังกรมันไม่รับผล อ่า
เหมือนว่ามันจะไม่รับหาอะไรเลย
ผล debuff อะไรทั้งนั้นไม่รับเลยไม่รับหาอะไรทั้งนั้น
มาช่วยหน่อยดิ
รับรับแค่อย่างเดียวคือนั่นน่ะของบาทอ่ะอันตีบาท
เอ้ยมึงมาช่วยหน่อยดิ
ไหนอะไร ช่วยเชียอะไรดราก้อน นี่ก็รีบไปป่าแล้วเวลมึงยังไม่หกเลยเนี่ย
เวลแค่นี้ก็เอามังกรได้แล้วจริงๆ ช่วยๆกันตีดิ
คือคือกูก็ไม่ได้แบบมี skill คิวแบบรีแค่วิเดียวนะเว้ย
ดึงอะไรอ่ะเธอ
ลาก่อน carry กูตายแน่นอน
มีฮิวไหมมีฮิวไหม
แล้วมือมานาไม่มีเว้ยถอยถอยถอย เนี่ยมีมานาวก็
เอ้ย
อ้าว
เอา
จะเข้าไปเดินดูดเลือด
ตาย
<laughs> กำ
เห็นไหม
เอ้า
ฟิดเดิลมันต้องแบบ
นั่นแหละฮะ โชว์ความโง่เข้าไปแล้วครับ
คือฟิดเดิลปากก็ไม่เคยเล่นนะ
<coughs>
กูก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเนี่ย
กูก็ไม่เคยเล่นไง กูอยากลอง
กูแนะนำอะไรมึงไม่ได้หรอก
กูรู้แค่ว่ามันเอา มันเอาได้ไง แต่ทีนี้ครับ
คือดูดเลือดมันยังไม่แรงไง เวทมันก็ยังไม่แรง
เออ กูเอารูนมาผิด กรรม
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูเนี่ย
นั่นมันโซน่าเดอะแก๊งเกอร์
โซน่า โซน่าเห็นเลอบองไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
หาเวทเวทเวทมันก็มีอยู่แค่แปดมันจะไปแก๊งอีก
เราจะเข้าแล้วนะ
มึงดูเวทโซน่ากับเวทกูสิ
อืม แล้วไง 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 มึงจะอวดทำไมฮะ
มึงเนี่ยเป็นเหี้ยอะไร
โอ้ย
ข้ามข้ามมังกรยังทำไม่ได้เลยอยู่ปากไป
เจ้า
โอ้โหย the fuck มันจะเยอะไปไหน
โอ้นั่นเยอะนั่นน่ะสามสี่คู่
<coughs> จะเอาเราตัวเดียวหรอ
สี่คนเลย
แน่ใจหรอจะเอาเราลง ลงแน่นอนเลย
มีมีอันติใช่ไหม
กูไปช่วยดีกว่า
ยังไม่ได้กดใช้อะไรเลย
นั่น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  กูว่าโซน่านี่น่ากระทืบมากเลยกูหมั่นไส้แม่งว่ะ
ไม่ไม่กูกูเห็นเลอบองอะกูอยากแบบปาแบบไปโดน
นั่นมึงเห็นไหมนั่นน่ะ เจ๊อืมแตก
อือหือไม่มีตัวชิง
ถอยถอย นั่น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 เราจะเจเราจะล้อมล้อมต้อนเหยื่อต้อนเหยื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไม นี่อย่างนี้มันดูดได้นะครับ
อ้าวกูมันไม่ได้เป็น skill แบบ skill ยิงนะหน่อย อ้าวปักไม่เข้าเฉยเลย
อ้าว fuck fucking man
คือพวกมึงอะเลิก เลิกลดความ
fuck bro fuck man bro bro
ตั้งใจที่จะไปฆ่ามันเถอะ
come on man come on man
มีแบบคิวมานาไหม
อุ้ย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 วอลวิกวอลวิก
วอบีกเหรอกำลังไปกำลังไปอุ้ยนั่นนั่นจัดว่าแจว
อุ้ยเมื่อกี้มันไอ้นั่นน่ะมันเปิดวินวอล
จึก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 ไปแบ่งกันเอาทำไมมันไม่มาฝั่งนู้นเลยวะ โหม
มันมันดูวุ่นวายกันจังวะ
มันวุ่นวายมากเลยตรงตรงกลางเนี่ย
ดูดิ
Do you want my stick ไปแชร์
อะไรคือ สี่ตัว
damage กันข้างหลัง
อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปดีฝ่า ให้เขาแชร์ damage กันแล้วเรากลับไปฟาร์มดีกว่า
การเล่นกูนี่แบบดูสงบสุขมาก
ดีแล้ว
โอกาลินเขาได้ไปตั้งสองตัวแล้วเขาไม่ต้องการอะไรเพิ่มเยอะ
ปล่อยเขาไปการเล่นเนี่ย เขาจะเป็นแทงค์ที่ดีของทีม
เนี่ย
กาลินเจอร์
วิ่ง วิ่งแบบเดอะแฟต
The Fat
เฮ้ยมาปลูกป้อมเหรอ แน่ใจเหรอนี่ออกของมาแล้ว วิ่งเร็วแบบเดอะแฟต
โอ้โหดูมองรองเท้ามา ไม่งปักหมุดมาเรียบร้อยเลยนะ
ปักหมุดด้วยเหรอ หมุดเขียวเรียบร้อยด้วย
ยี่นี่กะเอาไว้หนีอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
แม่งเป็นอะไรที่เรียบร้อยมาก จัดว่าแจ๋ว
ก็เดี๋ยวแห้วเลยมึง
ยิงเกล กูกูตายเลย แม่งอันตีมาซะแบบโอ้กลางหัวเลย
กากไงตายเลย อ่อนหัด อ่อนหัดไงนี่ฝั่งนู้นเขาต่อให้ไม่ไม่ต้องเอาไอ้นี่ด้วยนะ ตีลิฟเปล่าเธอ กาเลนตีลิฟไอ้นี่เปล่ามันชื่ออะไรนะ
ลิชชี่
โอ้
นะกูเห็นคนตายอ่ะโอ้
สปาย motherfucker กระโดดออกมาแล้ววอลวิกนี่จุกเลย เดินให้ดูอย่างนี้เลย กูยังวนเวียนอยู่แถวนี้แหละกูหาที่ฟาร์มไม่ได้ นั่นนั่นนั่นมีแหล่งฟาร์มเกิดขึ้นเนี่ย นี่เวลกูช้าไหมก็ไม่ช้านะ
ตาเหี้ยเท่ากูอีก
เท่า support อะ ประเด็นมันติดที่ว่าไอตัวเฮี้ยนี่ใช้ mana โคตรจะเยอะ
ใครบอกมันใช้มานาน้อยวะ
ไม่ดิต้นตาลไม่ไม่
เฮ้ยมันเปิดอันติโอ้โห ไม่ใช่มันเปิดอินวอลผู้ผิดอันติกูเสียเลย
ใครยาโอะ
เออยิงยิงอันติอัดแม่งนั่นหน่อย
ยาโอนี่ดูชักจะเหิมเกิมแล้วนะ อ้าว ใจไหลเลย
อ่าโดนเลย
โอ้ยร้อยเจ็ดสิบสี่เลยเหรอ
เขาออกอะไรมาวะร้อยเจ็ดสิบสี่
แล้วแตก skill หนึ่งอ่ะ
ก็มันเจอการเลนมันยังไงได้ฟาร์มอยู่แล้วมันเจอเลนเดียวอะ
ไม่เคยทำได้เลย
มึงเหรอ
เออ
อ่อนไงอ่อน
เอออ่อน เมื่อกี้เลือดมันเหลือ
ล่อมาต้นตาลล่อมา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 อ้าว
กูจะฆ่าได้อยู่ในนี้เดียวเอง นี่
เอื้อ
ตายกูช่วยมึงไม่ทันแล้วอย่างนั้น
The fuck man Who are you man Who the fuck are you
วิ่ง วิ่ง แม่งแบบกลางหัวเลยอะ
ไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย Who the fuck are you man Surprise motherfucker แบบโผล่มา Surprise motherfucker
ฟาเตอร์ฟาเตอร์
เดี๋ยวต้องเอาเอฟเฟกต์ใส่เข้าไป ตอนจะเดินกลับแม่งเดินออกมา Surprise motherfucker
มามามา
เดี๋ยวเอาบูเสร็จแล้วเดี๋ยวไปตีมังกรกัน
นี่ยังคิดจะตีมังกรอีกครับ
เฮ้ยเวทกูเริ่มแรงแล้ว เวทกูเยอะกว่า mid lane ฝั่งเราแล้วอะ
เก้าแปดโอ้โหนี่เราเรียงลำดับเวทแรงผิดกันหรือเปล่าทำไมกูแรงสุดเลยวะ
เดี๋ยวกูขอเอาบูก่อน จะได้แบบ
เฮ้ย อะไร เฮ้ย อย่า
โอ้โห
การ
โอ้โหนั่นนั่น
หลบหลีกแบบดิจิตอลหลบหลีกแบบดิจิตอล
กดเลยไม่เป็นไรได้มันก็ยังดีมันมีสมัยไงเมื่อกี้
ได้โคตร super buff มาครับ มา แม่งจะหลบไปไหนเนี่ย Who the fuck are you man
โคตรเหี้ยเลยนั่นตัวปลอมแน่นอนเดินมาอย่างเงี้ย
น่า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 จะกดไออีกาไปนะ <laughs> ตอนจังหวะมันกลับไปพอดี อู้ อู้
ดูความแรงนั่นสิ
ความแรงของอีกา อีกานี่แบบ the fuck are you มาก เอ้ย
นี่ก็ปิงจังเลย
ใคร
มันก็จะ
บ้าน
หาย
ให้ช่วยอย่างเดียวเลย
กลางวันแสกๆเลยสาด
ไปไปไปลงลงไปบนต่อลงไปบนต่อนั่นกูเจออะไรก็ไม่รู้
นี่มันนาซีซัส
นาซีอุส
เพื่อนไม่คิดจะช่วยมั้งเหรอมันอยู่กันเต็มเลยหมดเลยนะ
โตโตกันไหม โตโตกันไหมโตโตไหม
เราเนียนเพื่อน เราเนียนบอกเลยเราเนียน นี่ตูยังพยายามเนียนแบบถึงที่สุดอยู่นะเนี่ย
กูกูก็พยายามเนียนหนีอยู่เนี่ย
โอ้โหแล้วมันเอาบัฟกูไปหมดเลยอะต้นตาล
เฮ้ยอย่าพูดถึงตอนนี้กูก็มันจะตายแล้ว
มึงเอาบัฟกูไปหมดเลยฮะ เอาเอายังยัง
อุ้ยอุ้งกลางหัวกูเลยอ่ะ
ยังถอยไปแช่อีก เอ้ยเลอบองมากระโดดบึ้งหาย
เออจบเลยกูกลับบ้านแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้ว
หายแน่นอนเลอบองมา
ไม่ล่ะ
ก็ใจไหล
บัฟ บัฟมันเลือกคนที่อยู่
น่านมาแล้วอู้ใจไหลเลย
ใครใครใจไหลใครใจไหล
ใจ ใจไหล
ก็ใจไหลอ่ะ
เลือดเลือดอยู่แค่นั้นจะพุ่งมาหากูอีกนะ
เอ้ยทำไมอ่ะ
เลอบองนี่ใจไหลเลย
กลับไปกลับไป กาเลน กาเลนน้อย
ทำอะไรอะเลยบองอยู่ๆก็พุ่งมาหากูเฉยเลย ดีดีนะกูมองมองตัวเองไว้ตลอดเวลา นี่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 นั่นเผาแล้วครับ นะครับนะครับ วงคนตายมือไล่
อุ้ย
ไม่โอ้ไม่ตายนะครับแปดหนีไปแล้ว
ไอ ไอของป่าอันนี้มันดีว่ะ กูนี่ไม่ต้องออกไอ้นั่นเลย
ทำไม แฟดมาลาด
นะ ก็มันปรับให้อันนี้มีเอ็กมีไอของเอ็กโคด้วยไม่ใช่เหรอ
เออ
เออมีเอ็กโค
ไม่ต้องออกรูเดนเอ็กโคเลย
ใช่ไง หัวแตก ทำไม carry ดูไร้ประโยชน์จริงเลย
เพราะ carry ตัวนั้นมันไม่ใช่กู
ป่าก็ดูไร้ประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
เอิม
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเหรอ
เอ้ยเอ้ยขอขอลองขอลองขอลองแบบคนเดียว
เฮ้ยจริงๆอ่ะมึงอ่ะต้องไปตีอยู่ข้างหลังนะเว้ยมีของป่าขั้นสูงสุดแล้วอ่ะมันมันถ้ามันมาตีข้างหลังอ่ะตาจะไม่ปิดเว้ยเอ้า <laughs> คนกูตีเลย ไม่ใครเก็บอ๋อเก็บทำไม
เก็บเองกูไปดันบนไง จะเอาพลังเวทที่ทรงพลัง เมื่อไหร่บูฝั่งนี้มันจะเกิด
นั่นนั่นนั่นเราเจอมนุษย์ อุ้ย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 เยอะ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  เฮ้ยคนมีบัฟก็เดินมันช่วยหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ ถ้าไปตีข้างหลังแล้วตามันจะไม่ปิดเหรอ
ใช่ใช่ถ้ามันมีของของป่าขั้นสูงสุดแล้วอะพอไปตีข้างหลังตามันจะไม่ปิดเว้ย
อุ๊ย
ต้องตายเรียบ
อย่าถามว่าตายเพราะอะไรเจออีกาไง
คือพวกมึงครับกูก็ไม่ได้ฮิวแรงแบบฮิวเป็นล้านเลยยืนแท้งกันอย่างนี้ฮิวทันไหมเนี่ย
เจออีกาพุ่งแบบ
เข้ามาดิ ไม่เข้ามา ไม่เข้ามาโหยกาเลย
นี่ดูแบบกลับแบบความไว
มึงคนเดียว
คอ item
ไม่แบ่งเพื่อนไง
คอ item นี่ขึ้นมาเลย นั่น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 ตรงนั้น โอ้โห เก็บสอง ป้อมแบบมหากาพย์พีเดเตอร์มาก อุ๊ย วอลวิก เดอะจูคมาสเตอร์
อะไรอ่ะ What the fuck
ไรร่า
โอ้ยฟาดหัวแตกครับ
อะไร
ได้อีกแหละ
เดินมาลาดเขาอะ
เออนี่ไงคนเราไม่นิสัยอย่างนี้
ไม่ออกชอนย่าด้วยอะมันกะจะชอนย่าแล้วกดอันติแน่นอน
เอ้า มันก็เล่นอย่างนี้อยู่แล้วปะวะ
ไอ้ห่าเขาเล่นเขาเล่นเขาก็ต้องออกไปเล่นอย่างนี้แล้ววะ
เขาก็เล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วปะวะ
ไม่รู้ นิสัยแย่จริง
ขนาดกูเล่นมอร์กาน่ายังต้องออกสัญญาเลย
เออ อันตีแล้วก็ชอนย่าใช่ไหม
เออ
เอ้ยเอ้ยมี มีหวาดป่ะ ปักให้หน่อยดิ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวกูเป็นหวาดให้เองก็ได้ อ่ะปักและไม่มี นี่กูยิงกับกูอัดนี่ตอนมันอยู่ในเพลงได้นะ เฮ้ยยา
นี่ ดูดเลือดเสร็จดูดต่อ <laughs> ต้นตาลเดี๋ยวมึงดูนะ ดูดเสร็จดูดต่ออีกอะ
ไม่ใช่ไงมันมันมันไอ้นี่มันดูดนานอยู่แล้วไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปช่วยกาเลนก่อน
กาเลนเจอร์ โอ้โหดูดูดูทุกคนเพิ่งลุมลุมนารัตอยู่คนเดียวอะ
นารัต นารัตก็มาว่ะ
นะซัส
นาซิอุส
ผม support นะครับผม support
ตีด้วยความยำเกรงมาก
โอ้ ฮัลโหล
อุ้ย
ครับ support ครับ support
support support นิเวศอย่างมหากาพย์
ครับครับผม support ครับผม support
ทำไม support เวทมันแบบมหากาพย์จังวะ
ห่าเยอะเยอะพอๆกับมึงอ่ะแต่มึงเยอะกว่า
ใครเยอะกว่านะ
มึงเยอะมึงเยอะกว่ายุนหน่อยไง
เห็นไหมสุดท้ายมึงก็ต้องยอมกูเว้ย
คือกูเองคือกูยังออกของไม่เท่ามึงเลยเว้ย
กูมีของอะไรเนี่ย อย่างนี้เรียกมีของด้วยเหรอ
มึงมีของใหญ่สองชิ้นแล้วกูมีของใหญ่แค่ชิ้นเดียวเอง
โอ้ยคุยกันเรื่องของใหญ่ว่ะ
ของใหญ่
อ้าว
อ้าวยอมแพ้เฉย
โอ้ชิวชิวบอกเลย โอ้คลิปสั้นเลยนะเนี่ย